อร่อยใช่ไหมที่นี่
อร่อยครับ ไม่อร่อยผมไม่มาครับ
นี่ไม่อร่อยไม่มา
อะไรวะ หมูกะทะครับ
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
สวัสดีครับพบกับพวกเรานะครับกินตามสไตล์นะครับตอนนี้เรามาอยู่ที่ร้านอะไรเอ่ยครับผม
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ร้านมากินถั่ว
จริงหรอวะ
อันนี้นะคะไม่แน่ใจว่าออกเสียงถูกหรือเปล่านะคะ เพราะว่ามันน่าจะเป็นภาษาอีสาน
ร้านนี้เขามีอะไรบ้างแนะนำเข้าไป
ร้านนี้นะคะ ครั้งแรกที่เห็นแล้วตกใจเลยนะคะ ก็คือราคานะคะ ก็คือเขาเขียนเลยว่าทุกอย่าง 39 บาทนะคะ แต่ว่าก็จะมี
39 บาท
29 บาทก็เป็นเมนูทานเล่นเช่นเป็นฟรายนักเก็ต
อ๋อ เมนูทานเล่น 29 บาท
29 บาทนะคะ
อ๋อ
ส่วนไอ้ 39 บาทอะทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยำกุ้งสดก็ 39 นะคะ
มีด้วยเหรอยำกุ้งสด
ใช่เพราะว่ามันเป็นราคาที่น่าทึ่งมากเลยค่ะ
เฮ้ย มีด้วยยำกุ้งสด ปกติยำกุ้งสดตามอาหารทั่วไปจะละ
70-80 แล้วค่ะ ขึ้นไป
เฮ้ยแต่ที่นี่ขายแค่ 39 บาท
39 บาท ใช
อะไรจะถูกปานั้นครับผม
่ มีหลายอย่างเลยนะคะ แล้วก็ที่แบบน่าตกใจยิ่งกว่านั้นก็คือยำแซลมอนค่ะ
เฮ้ยยำแซลมอนเท่าไหร่
39 บาท
ฮะ39
จริงเหรอวะ
39
39 บาทเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะมีทั้งพวกข้าวกะเพราสุกี้อะไรต่างๆหลาย
เออ โอ
ๆ อย่างเลยค่ะ
้
ลองไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง อันนี้นะคะเขาก็จะมีโต๊ะให้นั่งทั้งข้างในแล้วก็ข้างนอกนะคะ แล้วก็จะมีแบบว่าติดรูปอาหาร มีเมนู มีเครื่องดื่ม แล้วก็จะมีมุมสำหรับถ่ายรูปได้นะคะ น่ารักน่ารัก แล้วก็มุมตรงนี้จะน่ารักหน่อย นี่มีน้องหมีด้วย น้องหมี 3 ตัว ก็จะประมาณนี้ อันนี้นะคะเขาจะขายมันอยู่ติดกับโรงเรียน แล้วเขาก็จะขายของให้เด็กน้อยตอนเด็กเลิกเรียนด้วยนะคะ ที่เห็นข้างหน้าก็จะมีเป็นโค้กกับน้ำแดงปั่น เดี๋ยวเราลองมาดูอาหารกันนะคะ เดี๋ยวเราสั่งอาหารแล้วก็ลองดูกันว่าหน้าตาอาหาร 39 บาทจะเป็นยังไงบ้าง
อะไรวะ หมูกระทะครับ
อันนี้นะคะมีน้องนักเรียนนะคะ นั่งอยู่โต๊ะข้างๆ เพราะว่าลืมบอกไปว่าที่เนี่ยเขามีเมนู จิ้มจุ่มแล้วก็หมูกระทะด้วยนะคะ จิ้มจุ่มเขาชุดละแค่ 59 บาทเองนะคะ แล้วก็มีหมูกระทะด้วยชุดละ 99 บาท น้องน่าจะสั่งเป็นอาหารชุดประมาณนี้เดี๋ยวเราลองไปถามดูดีกว่านะคะ ว่ามากินบ่อยแค่ไหนเดี๋ยวลองไปถามดู น้องคะวันนี้มาสั่งอะไรกัน
ผมหมูกระทะครับหมูกระทะ
หมูกระทะ
ครับ
ชุดละกี่บาทคะ
99 บาทครับ
99 บาทมากินบ่อยไหม
บ่อยครับบางครั้งก็มากับเพื่อนครับครับอยู่ในโรงเรียนนี่แหละ
เพราะว่าอยู่ใกล้ๆใช่ไหม อร่อยไหม
อร่อยครับ
99 บาทกินได้กี่คน
หมดเนี่ยกินได้หมดเลยครับ
โอ้ย5 คนเลยเหรออร่อยไหม
ครับ
ลูกค้าประจำเลยใช่ปะมาประจำเลยใช่ไหม
ไม่ค่อยจะกินประจำครับกินแบบของอื่นมั่งครับ
โอ้กินของอย่างอื่นบ้าง
ครับ
อร่อยใช่ไหมที่นี่
อร่อยครับไม่อร่อยผมไม่มาครับ
โอเค นี่ไม่อร่อยไม่มา ปะ กลับมาที่โต๊ะของเราดีกว่า อ่ะเดี๋ยวเราลองมากินกันดูดีกว่านะคะ ว่ารสชาติจะอร่อยเหมือนเดิมหรือเปล่า เดี๋ยวเราลองเป็น
เอาเมนูไหนก่อนดีกว่าที่ว่าเด็ดคิดว่าเด็ดอ่ะ
เขาอยากกินเบคอนอ่ะ
เบคอนอ่ะลอง
คือมาเป็นแบบชิ้นใหญ่ๆเลยนะไม่ใช่เศษๆนะเนี่ย
โอ้ชิ้นนี้
คือแบบน่ากินมากอ่ะ
มีแต่มันอ่ะมันก็อร่อยเออ
เบคอนเนาะ
ว้าว กินกินดูเทสไปเทสไป
ฟินมาก
กินมาก
อร่อย
ลองแซลมอนเนี่ยแซลมอนเอาว่าแซลมอนดีเด็ด อืมโคตรอร่อยอ่ะ
กุ้งสด ตัวนี้ดีกว่า ดูดิ ก็เต็มช้อนเลยนะเนี่ย
โอ้ย
เต็มคำอ่ะสะใจอ่ะ เพราะว่ากุ้งตัวใหญ่ หวานมาก อร่อยมากเลยอ่ะ
ตอนนี้เราก็มาได้ข้าวผัดกับอะไรนะครับ
สุกี้น้ำค่ะ
สุกี้น้ำ
สุกี้เขาน่ากินมากหุยคือทะเลเขามีปลาให้ด้วยอ่ะลูกตัวเองลองตักปลาให้เขาดูดิ
มีปลาด้วยเหรอ
เนี่ย
ว้าวปลา
คือ 39 บาทนะเนี่ย เออดูดิคือชิ้นใหญ่มากอ่ะ
โอ้ปลา
ร้อนๆเลย
ร้อนๆเขา
โอ้มีหมึกเขาก็สวยนะครบเลยอ่ะเนี่ยหมึกกรอบแล้วก็หมึกสด
แสดงว่าสุกี้เนี้ยเป็นสุกี้รวมมิตร
ไม่มันคือสุกี้ทะเล
ใช่เหรอ
ใช่หมึกมันก็อยู่ในทะเลปะล่ะ
ร้อนร้อน
นี่
น้ำซุปก็ ออกจืดๆนิดนึง
นี่ไงตัวเธอเขายังไม่ได้ใส่น้ำจิ้มสุกี้มันก็ต้องจืดสิ
เออ เอาแล้วก็ไม่บอก
เทเลย
เชฟ
โอ้ยมึงไม่ต้องสูง
ช่วงไทย เออ ประมาณนี้
ผัดเลย อือหือกุ้งคือได้หลายตัวมากเลยนะดูดิ
มันแน่อยู่แล้ว
กุ้งคือแบบหลายตัว อือหือ มันไม่ได้ใช้ข้าวเปล่าผัดนะ
ใส่ข้าวอะไร ข้าวสวย
มันคือข้าวสวยดีๆนี่เอง
อ๋อข้าวสวยดี
นุ่มมากแต่ไม่ได้เละนะนุ่ม
ๆนุ่ม
เพราะว่าเขาไม่ได้ใช้ข้าวเก่าทำไง
อ๋อ
ใช่มันเป็นเหมือนข้าวเพิ่งหุงสุก
กุ้งได้เยอะมากเลยเนี่ย
หลายตัวมากอ่ะ 39 บาท
เท่าไหร่เนี่ย 39 บาทโอ้โห39
คือถูก
บาท คิดว่า60 บาทโหแต่เป็น39คือแบบว่าถูกเวอร์
เรียกง่ายๆว่าถ้าสั่งข้าวจานหนึ่งอ่ะยำก็กินไม่ลงแล้วอิ่ม
สั่งข้าวจานหนึ่งกินได้ทั้งหมู่บ้านครับผม
เวอร์
เอาเว้ย
อันนั้นก็เวอร์ไป
เรากินคนละคำเลยครับ อันนี้ทำเมนูอะไรครับพี่
ชามะนาวค่ะ
อ๋อชามะนาวครับผมอันนี้ก็คือแบบว่ามีสูตรแบบอันนี้ด้วยใช่ไหมเราต้องแบบ
ใช่ค่ะ
ชั่งแบบว่าน้ำหนักเพื่อจะได้แบบคุณภาพใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นชามะนาวนะครับอันนี้เป็นชามะนาวจากร้านเขานะครับผมเดี๋ยวลองชิมดูว่ารสชาติของชามะนาวจะแตกต่างจากรสชาติร้าน20 บาทตามรถเข็นทั่วไปหรือเปล่าลองดู ของเขาชามะนาวแบบว่า แตกต่างมากจากพวกร้าน20 บาทเพราะว่าของเขาจะมีอย่างที่ถ่ายไปเมื่อกี้ก็คือแบบว่าคือเขาแบบว่ามีการชั่งน้ำหนักคือวัดตวงอะไรแบบนี้ใช่ไหมก็คือแบบมีสูตรเอาง่ายๆของเขาการทำสูตรแบบว่าให้มันรสชาติมันได้คุณภาพและเข้มข้นขึ้นนะครับผม ก็ถือว่าอร่อย
อันนี้น้ำนะคะ น้ำก็มาแล้วนะคะ เป็นน้ำโกโก้เย็นนะคะ
โกโก้เย็นใครสั่งเอ่ย
เราสั่งเอง
อ้าวสั่งมาแล้วเมื่อกี้ก็สั่งมะนาวไปโกโก้เย็นดีเป็นไงเดี๋ยวลองเทสรสชาติเขาสิ
อยากกินให้หมดแก้วเลย
หวานใช่ไหม
อร่อยไม่ มันไม่ได้หวานมากนะหวานกำลังดีแล้วก็มันละมุนอ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะ
อ๋อ อ๋อไม่หวานเหรอ
มันไม่ใช่โกโก้ที่เป็นรสชาติเหมือนชงมือที่มันแบบยังไม่ละลายอะไรแบบนั้นอ่ะ
เพราะว่าร้านเนี้ย
อันนี้เขาทำมาดีแล้วอ่ะ
ต้องบอกก่อนเลยว่าร้านเนี้ยเขามีสูตรไงเขาทำเป็นสูตรไง
คือมันนวล
ใช่บอกว่าช่างอ่ะเออช่าง
มันนวลมากเลยอ่ะ คือมันแบบเหมือนเขาทำให้ผงอะไรพวกนี้มันละลายหมดแล้ว
อ้าวก็แสดงว่า
แล้วมันก็ ละมุนมากเลย
อาหารที่นี่ทุกอย่างคือของคุณภาพทั้งนั้นเลยใช่ไหมเออ
perfect มาก
perfect มากจริง
แล้วก็ถ้าเกิดกินยำแล้วรู้สึกว่ามันกินเยอะแล้วมันเริ่มเผ็ดก็กินโกโก้เย็น
อ่า
ช่วยได้หายเผ็ดเลยได้หายเผ็ดเลย
มันช่วยได้เยอะปะ เออช่วยได้เยอะด้วย
อร่อย อร่อยด้วยอ่ะเฟรนช์ฟรายก็มาแล้วนะคะอันนี้เราก็ใส่ซอสเป็นซอสมะเขือเทศ
อืม มาแล้ว
แล้วก็มายองเนส
นี่ มายองเนส
อ่ะดู อันนี้ก็คือแอบชิมไปหลายชิ้นแล้วนะ
อ่า
มันยังดูเยอะอยู่เลยดูสิ 29 บาทเองนะ คือแบบ
29 บาทเหรอ
มันถูกเวอร์อ่ะ
ขออนุญาตนะครับใครที่คิดจะไปซื้อเซเว่นหรือบิ๊กซีอะไรต่างๆไม่ต้องซื้อหรอกมากินร้านเนี้ยแหละให้เยอะก่อน
แล้วเขาทอดให้ใหม่ๆเลยนะ
เดี๋ยวเซเว่นเขามาด่า
เนี่ยยังร้อนๆอยู่เลย
มันร้อนจริงเปล่า
ยังร้อนๆอยู่เลยกรอบด้วย
อร่อย
คือมันอร่อย
ต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นเฟรนช์ฟรายที่แบบว่าเป็นเฟรนช์ฟรายแบบธรรมดาไม่ได้แบบว่าเกรดพรีเมียมใช่ไหมแต่เขาสามารถทอดให้มันเป็นแบบว่า
ให้มันอร่อยอ่ะ
เฟรนช์ฟรายที่มันอร่อย
กรอบกำลังดีอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็เค็มกำลังพอดีครับผม
มันกรอบนอกนุ่มในอ่ะ มันมีความนุ่มด้วยนะ แล้วก็กรอบ คือมันอร่อยอ่ะ
ใช่ครับผม
อร่อยยันเฟรนช์ฟรายคือเขาใส่ใจทุกจานจริงๆ
แล้วก็ไม่ต้องถามนะครับว่า พี่ระหว่างเฟรนช์ฟรายที่พี่กินกับเฟรนช์ฟรายแมคโดนัลด์ KFC เปรียบเทียบกันแล้วอันไหนอร่อยกว่ากันไม่ต้องไปเปรียบเทียบนะครับใช่ครับคนละแบบอร่อยคนละแบบ
คนละแบบกันมัน อันนี้มันจะใหญ่กว่าด้วยนะมันเป็นเฟรนช์ฟรายแบบใหญ่แต่ไม่ใช่ใหญ่แบบขนาดนั้นนะ
ใช่ครับผม อาใช่ครับผม
แต่ใหญ่กว่าไซส์ปกติหน่อยนึง
ถ้าใครที่สั่งเฟรนช์ฟรายคือแบบว่าเราแนะนำอยากให้แบบว่าทานก่อนเพราะว่าเฟรนช์ฟรายมันมีอายุสั้นใช่ไหมสั้น ถ้าเราปล่อยไว้นานๆมันก็จะเหี่ยว
ไม่ใช่คุณสั่งตั้งแต่เริ่มแรกเลยแล้วเขาเอามาส่งแล้วคุณกินอันท้ายสุดมันก็ไม่อร่อยนะเพราะว่ามันเป็นอาหารทานเล่นอาหารว่างที่แบบเขามาเสิร์ฟเราต้องกินเลย
อา อากินท้ายสุด ใช่ ใช่ ไม่บอกเขาว่าไม่อร่อยแล้วจะมาแบบว่า complain เขาแบบว่าเฮ้ยเฟรนช์ฟรายเหี่ยวจังอะไรเงี้ยก็เพราะว่าคุณไม่กินก่อนหรือเราไม่แนะนำเลยนะว่าสั่งกลับบ้านหรือสั่งผ่านดิลิเวอรีนะครับ ทานที่ร้านอะอร่อยที่สุดแล้ว
อร่อยสุดแล้ว
ต้องบอกก่อนเลยว่าแต่ละร้านอะทำให้อาหารที่มีคุณภาพที่แตกต่างกันไปใช่ไหมอา อย่างร้านนี้เขาก็เน้นอะไรเน้นปริมาณคุณภาพการบริการได้หมดทุกอย่างอา
สำหรับ ได้หมดทุกอย่างอะ คือดีอะต้องมาบอกก่อน
อืม ต้องมา บอกก่อนว่าร้านนี้เขาเปิดได้ไม่นานคนก็เลยแบบว่ายังเริ่มไม่ค่อยรู้จักแบบว่าร้านมันอยู่ตรงไหนลึกลับเพราะว่าด้วยการทำเลแบบนี้มันอยู่แบบ
เป็นแบบเหมือนเส้นทางแคบๆมันไม่ใช่ติดถนนใหญ่ไง
หลังโรงเรียน ใช่ฉะนั้นเส้นทางแคบๆอา
แต่มาไม่ยากนะเพราะว่ามันอยู่ติดโรงเรียนเลย
อืม โอเคครับเดี๋ยวเรามาคุยกับเจ้าของร้านกันดีกว่าว่าเขาดีไซน์ร้านเป็นยังไงบ้างแล้วแบบลูกค้าเยอะขนาดไหนแบบเวลาที่ลูกค้าเข้ามาใช้บริการแล้วเขาได้ feedback อะไรยังไงกลับไปบ้างครับผม สวัสดีครับครับผมร้านนี้แบบเปิดมานานยังครับพี่
สวัสดี เพิ่งเปิดได้วันที่10เมื่อกี้ค่ะแต่ว่าการตอบรับส่วนมากจะเป็นเด็ก
อ๋อ อ๋อจะเป็นเด็ก
ช่วงเย็นใช่ค่ะ
โอ้ช่วงเย็นอันนี้ขายอะไรบ้างครับผม
อ๋อในส่วนของ จะมีอาหารตามสั่งกับยำถ้าเป็นสองเมนูนี้ทุกรายการจะ39บาท
อืม อืม ครับผมแล้ว
จะมีหมูกระทะ
โอ้แล้ว signature ของร้านนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็จะเป็นยำอะค่ะส่วนมาก
อ๋อเป็นยำส่วนมากใช่ครับผมแล้วที่นี่ผมเห็นป้ายมีแบบหมูกระทงหมูกระทะจิ้มจุ่มด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อนี่คือพี่กะแบบ <chuckles> ขายเหมาหมดทุกอย่างเลยใช่ไหมครับ
ตอบโจทย์ของเด็กๆเวลาเด็กมาก็แทบทุกโต๊ะเลยนะคะจะเป็นหมูกระทะจิ้มจุ่ม
อ๋อตอบโจทย์ ใช่ อืม ครับผมแต่ผมชอบที่นี่อยู่อย่างหนึ่งคือแบบว่าได้เยอะแล้วก็ราคาถูกมากครับผมแล้วก็การบริการก็ดีนะครับผมแล้วที่นี่เครื่องดื่มเป็นยังไงบ้างครับเครื่องดื่ม
ส่วนเครื่องดื่มก็ทุกเมนูจะ20บาทถ้าเป็นน้ำผลไม้สดปั่น25ค่ะ
อืม อ๋อ25แล้วร้านเปิดทุกวันไหนบ้างครับ
อ๋อเปิดทุกวันเลยค่ะ
เปิดทุกวันเลยตั้งแต่กี่โมงครับพี่
ใช่ค่ะเปิดตั้งแต่7 โมงค่ะจนถึง 4 ทุ่ม
อ๋อ 7 โมงถึง4 ทุ่มโอ้โฮจะประกาศในเพจใช่ไหมครับเพจของพี่ชื่อเพจอะไรนะครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ มากินถั่วค่ะ
อามากินถั่วใช่ไหมครับสามารถเข้าไปกดติดตามได้นะครับที่เพจนี้ครับผมโอ้โฮโอเคก็ต้องขอขอบคุณพี่ท่านนี้ครับสวัสดีครับ
ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะพี่ขอบคุณค่ะ
ครับ อาโอเคครับก็สำหรับวันนี้เป็นยังไงบ้างครับผมอร่อยไหม
อร่อยค่ะ
อา
ก็คือถ้าคะแนนเต็ม10ก็คืออยากให้10คะแนนเลยนะ
อย่าเพิ่งคะแนนเต็ม10สิลองมองภาพรวมก่อนเป็นยังไงภาพรวม
ก็คือการบริการก็ดีอะ
อาดีอยู่แล้วบริการ
รสชาติก็อร่อย
อา
ราคาก็ถูกมากเลยคุณภาพก็แบบ ดีกุ้งตัวใหญ่มาก
ใช่ครับผมก็คือแบบ
เป็นฝ้ายกรอบอร่อย
อาหารก็ไม่ได้แบบรอนานนะแบบ ไวมาก
คือแต่ถ้าต้องเข้าใจนะคะว่าถ้ามาตอนน้องเลิกเรียนมันก็จะนานนิดนึงแต่ถ้าเกิดช่วง
ใช่เพราะว่าก็คือแบบว่านักเรียนถล
ปก่ติตอนกลางวันก็คือปกติเลยได้เร็ว
มร้าน ใช่ ใช่ โอเควันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่นะครับกับ EP หน้าครับกินตามสไตล์กับพวกเรานะครับก็ใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องศักริน Channel ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย
สักรินจะพาไปกินอาหารสักริน กินตามสไตล์สักรินกินในพวกมันร้านที่ไหนที่ถูกราคาไม่แรงจะพาไปกินจะพาไปกินสักรินจะพาไปกินอาหารสักริน กินตามสไตล์สักรินกินในพวกมันร้านที่ไหนที่ถูกราคาไม่แรงจะพาไปกินจะพาไปกินสักริน